โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับ ทู เอ พี เอ็ม นะครับโอ้โห
ฮัลโหลผมชื่อ นโมตัสสะ
นโมตัสสะ
อ่าผมชื่อ พักวะโต
ภะคะวะโต
ส่วนผมชื่อ อาราฮะโต
อาระหะโตต่อไปมาทำความรู้จักกับชาวจีนกันบ้างนะครับชาวจีนนะครับ
ผมชื่อ หวังป้า
หวังเป้า แล้วอีกคนหนึ่งครับชาวจีนครับ
อาฮงเปีย
หวงตุ๋ยครับหวงตุ๋ย โอเคเดี๋ยวสองคนนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเปิดตัวซิงเกิลใหม่ด้วยเดี๋ยวเราค่อยมาสัมภาษณ์เขาอีกทีแล้วกัน โอเคเดี๋ยว เนื่องจากเขาเป็นชาวต่างชาตินะครับเราก็จะพยายามแปลให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เออน้องพี่ต่อโนชิซึกะเนะโอโมเชยามะ
あの山山山だ。
โอ้โห ในรอบนี้นะครับจะไปจัดคอนเสิร์ตอยู่ที่หัวหินอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี โอ้โหเป็นเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับจะไปจะไปจัดอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะจะมาถามเอ่อคนที่สองกันนะครับ เอ่อ ยามาซากิไม่ได้คุกคมบ่
โพลูมักโต
โอ้โหครับโตโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาครับจะไปจัดที่หัวหินเนี่ยยังจะไปพักกันอยู่ที่อุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรด้วยนะครับ อาทิตย์แต่ว่า อาร์ อี เอล
เอสบุกอาจิสเมฮอ
มี meet and greet ด้วยโอ้โห นะครับอย่างใกล้ชิดนะครับจะได้สัมผัสแล้วก็ meeting กับพวกเขาอย่างใกล้ชิดนะครับโดยไปเที่ยวที่ตลาดเทินวานนะครับแล้วก็ยังได้เล่นน้ำที่ชายหาดหัวหินกันอีกด้วยนะครับเออ ยุนบินทายาทายาทาตา
ให้
ให้โอ้โห มีเยี่ยมชมที่พระราชวังมฤคทายวันด้วยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ ก็หลังจากที่ประสบความสำเร็จที่แอฟริกาครั้งที่แล้วนะครับ อยากจะถามว่าในครั้งนี้เนี่ย ครั้งที่แล้วเนี่ยคอนเสิร์ตแค่ สองสาม ชั่วโมงเอง คราวนี้จะจัดคอนเสิร์ตสักกี่ชั่วโมงครับต้นหมก็คือ
随风随风定我。
随风随风定我โอ้โหสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับจะจัดถึง ห้า วัน สี่ คืนด้วยกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับจำไว้ดีๆนะครับ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า แฟนๆของ ทู เอ พี อี เอ็ม จดไว้นะครับ โอเคครับ เอ่อ龙儿国庆年来推警察
啊，小鹅馒头啊！
โจมันหัวโอ้โหยังมีกิจกรรมอีกมากมายครับตลอด ห้า วัน สี่ คืนที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ใครสนใจ ทู เอ พี อี เอ็ม นะครับ ติดต่อได้อ๋ออีกเรื่องหนึ่งราคาบัตรคอนเสิร์ตครับ ห้า วัน สี่ คืนเนี่ย ที่หัวหินด้วยจะสักเท่าไหร่เดี๋ยวต้องถามก่อน เอ่อคงจริงหมอเลยถ้วยเจียงชาเอ่อต้มยำกุ้งเชียงชาย
谢谢。
เชี่ยเชี่ยสามพันบาทครับห้าวันสี่คืนที่หัวหินนะครับพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ ตอนนี้สั่นมากครับอยู่กับ ทู เอ พี อี เอ็ม นะครับก็เราไม่ตะกี้สองคนนี้เป็นชาวอังกฤษยังไม่ได้แนะแนะนำตัวนะครับ พอดีวันนี้เนี่ยเขามีซิงเกิลใหม่ของ ทู เอ พี อี เอ็ม ที่ร้องโดยพวกเขาสองคนเนี่ยจะมาเปิดตัวด้วยเราก็เลยเก็บไว้สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันก่อน What's your name? Jacob. โอ้ Jacob นะครับ อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง What's your name?
เอ็ดเวิร์ด
ทุกคนได้ยินเป็นเสียงเดียวกันนะครับเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดนะครับ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะสัมภาษณ์พวกเขาเนี่ย ให้เขาได้โชว์ผลงานเพลงกันก่อน วันนี้เขามาพร้อมกับเครื่องดนตรีนะครับ Yeah, hello.
Hello. Hello. On the left. Yeah. พี่แทนพี่แทน
ฟังนะครับ ฟังนะครับ
Listen. Oh. Said you want to love me. Wasn't ready to set fall. Ready to set fall. What's the yeah, yeah, yeah.
โอเคเลยเดี๋ยวเราอยู่แค่นี้ก่อนแล้วกัน พอแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงไม่ดังขอโทษครับ
To be the best of it now. Yeah, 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 yeah. So, so, whoa, whoa. So, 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 so,
พอแล้ว
ใกล้จบแล้ว
โอเค
Better bad.
ขอเสียงปรบมือให้กับเอ็ดเวิร์ดกับเจคอบด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสั ภาษณ์สิ
To be the better man. 我爱你，受不了不了是 Japan.
ได้หลายภาษานะครับ เอาเป็นว่าด้วยความที่ผมคิดว่านะครับหลายๆคนน่าจะรู้จักภาษาอังกฤษดีอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราจะให้พวกเขาเนี่ยได้พูดอย่างเต็มที่สักนิดนึงครับ แต่ว่าผมจะพูดเป็นภาษาไทยให้ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับ ที่รู้มานี่คือคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ย ถ้ามีมีที่นั่งให้สำหรับนักเรียนเนี่ยได้แค่เจ็ดสิบห้าคนเท่านั้นใช่ไหมครับ
Again, please.
ที่รู้มาเนี่ยคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยจะรับคนเพียงเจ็ดสิบห้าคนเท่านั้นใช่ไหมครับ
Yeah.
อ๋อ yeah ใช่นะครับ งั้นถ้าสมมุติว่าไปสมัครช้าเนี่ยไปเป็นคนที่เจ็ดสิบหกเนี่ยจะขอไปติดไปอีกคนหนึ่งด้วยได้ไหมครับ
What?
ถ้าถ้าถ้าไปสมัครช้า
Then you go eat late.
Yeah
Yeah. Why?
ถ้าไปสมัครช้าเนี่ยขอเป็นคนที่เจ็ดสิบหกได้ไหม
Seven feet. No, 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 no.
No นะครับไม่ได้ไม่ได้นะครับ สรุปคือคอนเสิร์ตนี้เนี่ยจะรับสมัครตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ โดยให้ไปรับไปสมัครก่อนแล้วให้เอามาส่งภายในวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับ ตั้งแต่เจ็ดโมงสิบห้าเป็นต้นไปใช่ไหมครับ
Yeah.
ไม่เกี่ยวกันครับโอเคครับก็คือพวกเขาบอกว่าสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยใครที่สนใจนะครับเพียงเจ็ดสิบห้าที่นั่งเท่านั้นนะครับสามารถรับใบสมัครไปชมคอนเสิร์ตนะครับได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับแล้วให้เอามาส่งภายในวันที่แปดกุมภาพันธ์ไม่ใช่ให้เอามาส่งในวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับคือใครมาก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับตั้งแต่เจ็ดโมงสิบห้าเป็นต้นไปใครมาโรงเรียนสายก็ระวังโอเคครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก ทู เอ พี อี เอ็ม มามากพอแล้วนะครับขอเสียงปรบมือในความทุเรศครับโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับเพราะเขาโด่งดังสำหรับวันนี้รายการวูดดี้เกิดมาคุยคุยข่าวสารมิติลี้ลับเฉพาะคนรู้ใจก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ